ฉันมีหน้ากากวิเศษแปลงเป็นใครก็ได้
ขายน้ำจ้า ราคาถูกกว่าร้านอื่นแน่นอน
น้ำเท่าไหร่นะครับคนสวย
ก็แล้วแต่จะให้อะค่ะ
งั้นพี่เหมาหมดร้านเลย ไปกับพี่ได้ไหม
ไปค่ะ ไม่ติด สถานที่มันแปลกๆนะ พาฉันมาที่นี่ทำไมอะ
น้องสาวนี่ซื่อจริงๆนะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
แล้วทำไมคุณต้องฟังด้วยอ่ะ
เฮ้ย ปล่อยผู้หญิงคนนั้นด้วย พวกมึงสองตัวรีบไปเลยนะ ก่อนที่กูจะแจ้งเจ้าหน้าที่ ปลอดภัยดีนะครับคนสวย
ขอบคุณนะคะ ใจดีจังเลยอ่ะ เหมาะกับเป็นพ่อของลูก
อะไรนะครับ ท้องผูก
<laughs> ใช่ แต่คุณมีแฟนยังคะ
อ๋อ ยังไม่มีเลยครับ ว่าแต่คุณล่ะครับ สวยขนาดนี้น่าจะมีแล้วเนาะ
ยังเลยค่ะ ก็รอคนแบบคุณอยู่เนี่ยแหละ
ตายแล้วกู ร่างนี้มันโผล่มาได้ยังไงวะ
เป็นอะไรไหมคุณ
เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ โอ๊ยอุตส่าห์เจอคนที่ใช่ ทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้
พ่อ ไปไหนมา อ้าวเราชุดหนูมาใส่ทำไม มันขยายหมดแล้ว หรือว่าพ่อจะเป็น
นี่จะบ้าเหรอ พ่อไม่เป็นหรอก มันผิดเพศ
ใช่ ถ้าพ่อเป็นนะหนูคงรับไม่ได้อะตัดพ่อตัดลูกไปเลย อ้าวเธอมาแล้วเหรอ
อืม อ่ะนี่พ่อคุณเหรอ สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ อุ๊ย แล้วใครเหรอลูก
คนคุยหนูเองค่ะ
อะไรนะ
พ่อจะตะโกนทำไมเนี่ย หรือว่าพ่อไม่ยอมรับบาส
ยอมรับสิ มีลูกเขยหล่อขนาดเนี้ย
เอ๊ะ แต่จะว่าไป คุณหน้าคุ้นๆนะครับ
บ้าเหรอ คุ้นอะไร เราเพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรก
ทำงานมาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนสิลูก
วันนี้มาแปลกนะคะ
อาบน้ำรอผมแล้วเหรอครับคนสวย
มามะเขาพร้อมเป็นของเธอแล้ว
เขาอะไรร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นพูด
อุ๊ย จริงเหรอฉันลืมตัวไปเลยอ่ะ
มาวะ มานี่มา เมื่อคืนคุณเหมือนไม่ใช่เจ้าโอเลยอะ
ทำไมคิดงั้นล่ะ
มันดูไม่มีแรง ไม่สนุกเหมือนวันก่อนเลยอะ
อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่บ้านฉันมั้งฉันเกรงใจพ่ออะ
เหรอ
งั้นฉันขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เจ้าโอ แล้วนี่ใครอ่ะ เชี่ย นี่พ่อคุณนี่ มันเรื่องอะไรกันวะ
พ่อปอเป็นหนูเหรอ
พ่อขอโทษคือพ่อ เพิ่งค้นพบตัวเองนะ
แล้วพ่อก็ปลอมเป็นหนูเนี่ยนะบอกตั้งแต่แรกก็จบแล้วไหมอะ
ก็แกบอกว่าจะตัดพ่อตัดลูกกับฉัน
โอ๊ยหนูก็พูดเล่นไปงานน่ะเดี๋ยวนี้เขาเปิดกว้างกันแล้วคิดมากไม่ได้
พ่อขอโทษนะลูก